สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว เครื่อง ทำเสื้อผ้าบาร์บี้นะคะ แล้วเราก็จะมีตัว test ก็คือเอาผ้านี้ค่ะ ที่เป็นสีขาวนะคะ
เอาผ้านั้นไง เอาไง ใช้ได้ไง
ได้อย่างนี้นะคะใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะผ้าผืนนี้ ก็ ขั้นแรกนะคะ เราจะเอาสีอันไหนก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนะคะ เราจะใช้เป็นสีฟ้า ถ้าเราชอบนะคะ แล้วต้องใส่ถาดตรงนี้นะคะ มันจะมีโอ๊ะ สีใส่มาให้นะคะ สีหล่นแบบนึง นะคะ แล้วก็พอเราใส่ถ่านเสร็จแล้วก็มันจะมีสายให้เราใส่ก็ต่อเข้าไปนะคะ แล้วก็มีเครื่อง แล้วก็จะกดมันจะดังใช่ไหมคะ ให้เลื่อนเปิดตรงนี้ แล้วเราก็ชอบสีนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดเครื่อง แล้วเราก็เปิดสี นะคะ แล้วก็ใส่สีเข้าไปในรูนี้นะคะ มันมีไว้ให้ แล้วเราก็ กดให้มันดัง แล้วก็หมุนตรงนี้มาทางแถบซ้ายมือหรือขวามือนี่แหละ นะคะ แล้วก็กดเปิดเครื่อง เปิดเครื่องยัง แล้วก็เห็นไหมคะ สีมันจะออกมา
อืม
นี่นะคะ โอ้ยไหลย้อย
สีมันจะหมดปะ
ไม่หมด แล้วเราก็ทาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราชอบนะคะ เราจะทาไปด้วยอะไรก็ได้ ก็มันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแป้นพิมพ์ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามานะคะ ตอนนี้นะคะเราขำคนนะคะข่าวแล้วเขาก็ออกนี่นะคะเห็นไหม
เออ
มันจะดังแบบนี้นะคะ
เฮ
แล้วก็ทาเลย ค่ะ แต่นี้เป็นตัวเทสให้ดูนะคะ แต่เสื้อบาร์บี้ที่เราทำเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เดี๋ยวแม่
ตาช่างตัดต่อด้วยค่ะ
กดแล้ว
โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อที่เราทำเองนะคะ กับกระโปรง ก็อันนี้เป็นบาร์บี้นะคะ ที่มันมากับเซตนี้นะ มันมีเสื้อ2ตัว นะคะ แล้วก็มีชุดเป็นกระโปรงแต่เราไม่ได้ทาสีนะคะ อีกเสื้อหนึ่งจะเป็นสีส้มหมดเลย แต่ว่าไม่ได้มาให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างเอามาให้ดูก่อน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังอาจจะเลอะแต่ว่าข้างหน้าสวยอยู่นะคะ ตรงกระโปรงอาจจะไม่ค่อยสวยแต่เสื้อชอบมากเลยนะคะ สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ ก็ผมสวยอยู่นะคะ ก็นะคะ ก็เวลาถ้าเราจะทำเดี๋ยวเทสให้ดูใหม่ เราจะใช้สี สีอื่นนะคะ ก็จะใช้เป็นสีชมพู นะคะ ก็ถอดแล้วก็เสียบเข้าไปให้มันดังกึดนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ แล้วก็กดค่ะ กดเวลาแล้วกดมันจะเป็นนี้ นะ
เออมันออกเป็นไม่ได้เป็นโฟมอะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันเป็นน้ำวะทำไมถึงเป็นน้ำอ่ะ เดี๋ยว นะเครื่องจริงเนี่ย โอ้เหมือนปืนนะคะถ้าเราหั่นแบบตรงนะคะ
แต่มันไม่ออก
แต่ถ้าเราหั่นแบบนี้มันก็จะออกค่ะนี่ค่ะ
โอเค
นะคะแล้วก็ต้องทาไปถ้าเราผสมกันถ้าเราเอาสีชมพูผสมสีฟ้านะคะจะกลายเป็นสีม่วงทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม ก็คือเราเวลาเราทำนะคะเราก็จะทาอย่างนี้ไปเลย นะคะ ถ้าเราไม่พอใจที่เราไม่อยากใช้กดนะคะเราก็ถอดนี่ออกมาค่ะแล้วก็ระบายไปเลยค่ะ
เอ๊ะเราใช้ระบายไงตอนแรกอะ
ก็คือเราไม่ได้ใช้ระบายนะคะตอนแรก แต่เราใช้เครื่องนะคะ ก็นี่ก็ทาไปนะคะถ้ามันดูเข้มหน่อยตอนแรกมันออกม่วงๆเพราะว่ามันผสมสีกันแล้วก็ไม่ค่อยได้เช็ด ตรงเครื่อง
จริงๆเสื้อมันมาสีขาวไง
นะคะ ถ้าจริงเสื้อของมันนะคะมาเป็นสีขาวนะคะแต่ว่า เราก็เอามาทาค่ะได้ ตามนั้น ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมเซตนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทแต่ว่าเขาลดราคาในบิ๊กเซียนนะคะบิ๊กซีแต่เราต้องชื่อว่าบิ๊กเซียน เราแล้วมันก็ลดราคาเหลือ999 บาทนะคะ
จริงปะ
อะไร นะคะ ก็มาจะเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่เราทดลองแล้วถ้าเราทำเสร็จอย่าเพิ่งไปแตะมันนะคะและอย่าเพิ่งไปใส่ให้บาร์บี้นะคะ ปล่อยให้มันแห้ง